ครีมโทนาฟมีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
นี่ก็ขยันไม่พัก งานคอนเสิร์ต งานพรีเซนเตอร์ก็เข้ารัวๆสำหรับนุ๊ก ธนดลล่าสุดได้ข่าวว่าเตรียมเปิดธุรกิจใหม่อีกแล้ว จะเป็นอะไรไปฟังกันค่ะ
เห็นบอกว่าอยากจะเปิดร้านซักอบรีดอะไรซักผ้าอ่ะ
พูดจริงนะเนี่ย
ใช่ไหมเปิดเมื่อไหร่ที่ไหนอะไรขอนแก่นเลยอ่ะ
มีแผนอยากเปิดอยู่ขอนแก่นแล้วก็บอก FC เรียบร้อยแล้วว่า ไม่ต้องซักผ้า ใครมี ถังซักผ้าขายทิ้ง
รอก่อนรอซักของหนู
รอมาซักร้านนุก
เมื่อไหร่
เร็วๆนี้แหละ กำลังดูที่ดูทางครับกำลังดูที่ดูทางอยู่
แต่เปิดแน่นอน
แต่มันติดอย่างเดียวตอนนี้ ตังค์ไม่มีสร้างยืมตังค์สัก 2-3 หมื่น
บอกต้อง
เอาดอมทั้งหลายรอเอาผ้าไปซักที่ร้านซักผ้าของหนุ่มนุกกันได้เลยค่ะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย